ทีแรกของเรารำหวานม่วนมากเลยน่ารักมากโอ้เจ้าไม่เลิกเลยว่ะนะคะบอกเลยครับต่อไปขยับจังหวะขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
จ้า อ่า
นะคะออกจากเหนือมาทางอีสานสักนิดหนึ่งค่ะกับการแสดงของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามคุณขาซึ่งบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเอ้ยอะไร
อ่า
ด้านหลังใคร
ได้ขอเสียงหน่อยแล้ว
ใครตีกัน
ไฟดูดไหมคะด้านหลังไฟดูดเหรอคะ
อีสานอยู่ไหน เอ
จ้ะ
อ
เหนียวแน่น
บอกได้คำเดียวเลยบอกได้คำเดียวเลย
ค่ะ
เหนียวแน่นเวอร์
แอบซุ่มซ้อมมาได้ยินได้เห็นแบบ
เออ
มันมากม่วนมาก
สัญสัญญาหน่อยได้ไหมว่าถ้าราชภัฏมหาสารคามขึ้นมาจะมาช่วยกันเสริงกันนะ ถ้าใครมาเสริงขอให้คืนนี้โดนเสริงค่ะคุณ
เลิศเลิศ
โอเคไหม โอเคไหม โอเคทุกท่านรับทราบ
งั้นเดี๋ยวฉันเซิงด้วย
รอเลยนะคะต้องบอกว่ากลองยาวเป็นเครื่องดนตรีที่มีการละเล่นอย่างแพร่หลาย
อ่า อ่า
เออ
ในแถบทุกภูมิภาคของประเทศไทยค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานก็นิยมใช้กลองยาวเป็นวงดนตรีประกอบกับประเพณีต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเล่นหรือการตีกลองยาวของแต่ละภูมิภาคมีลักษณะและจังหวะที่แตกต่างกันไปเดิมกลองยาวอีสานจะมีเฉพาะกลองยาวกลองระบนาฉาบเท่านั้น
อ่า เออ
อ่า
ปัจจุบันมีการประยุกต์ใช้ในเครื่องดนตรีหลายๆอย่างเข้ามาประกอบด้วยเช่นพิณคีย์บอร์ดเบสเพื่อให้เกิดจังหวะและท่วงทำนองที่สนุกสนานและเย้ายวนอารมณ์
น่ะ
เลิศ
ลักษณะกลองยาวยังคงมีลักษณะที่บอกเลยว่าอีสานแบบดั้งเดิมยังมียาวนานอย่างแน่นอนคุณจ๋า
เป็นยังไง
เออ
อ่ะ
มีในทุกประเพณีเลยคุณยกเว้น
เออ
อ่ะ
งานศพไม่มีจ้ะ
เออ
เออดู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 ข้างหลังดูข้างหลังเป็นไง
เอ้ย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 
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไงมาแล้วกองยาวเจอภูพานเป็นไง
เอ้ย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 
มาแล้ว
สุดยอดมากเลย
เฮ้ย เพราะนอกนั้นยังใช้ในบุญงานประเพณี
อ๋อ
อ่า
บุญบั้งไฟเดือนหก
เลิก
อ่า
กลับบ้านเรามาเอาบุญเดือนหก
เฮ้ย
จุดบั้งไฟขอให้ฝนมันตกเอาจากไงยะโอ้ย
จ้ากัน
เออ
เฮ้ย
กูจำวัดไม่ได้แล้วจ้า
เออ
ใหญ่
เลิกเออ
ลั่นเพราะต้องบอกเลยนะครับว่านอกจากจะใช้ในเทศกาลบุญบั้งไฟเดือนหกสงกรานต์ก็ยังใช้เข้าพรรษาก็ใช้กฐินก็ใช้บวชก็ใช้แม้แต่งานแต่งของพวกเราตอนนี้สมรสเท่าเทียมมาแล้วนะจ๊ะ
อ่ะ
ถูกต้อง
โอเค
จดไปแต่งกันได้เลยนะจ๊ะ
เจ้า
โอเคค่ะ
ซึ่งบอกเลยนะครับว่าโดยยึดแนวทางจากแม่ชวีดำเนินผันทุของเราศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหมอลำปัจจุบันมีการสร้างสรรค์ท่ารำประกอบกลองยาวขึ้นหลากหลายตามจังหวะดนตรีกลองยาวที่ใช้เครื่องดนตรีประกอบและวันนี้กับคุณขาผู้สร้างสรรค์ชุดการแสดงและผู้ควบคุมการแสดงค่ะอาจารย์พิราพรพันธ์มณีผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมอาจารย์ดรวุฒิกรเดชกวินเลิศรองคณบดีคณะนิติศาสตร์และผู้ฝึกซ้อมการแสดงค่ะอาจารย์อนุชิตศรีโมรสอาจารย์พิมพ์วลัยพลหงษ์อาจารย์สุนิสาโพธิแสนสุขอาจารย์สุดารัตน์อาตยพันธ์อาจารย์พันวัฒน์เหล่าวิไลของเด็กปรับเบ
เป็นไงพร้อมหรือยัง
และบทดิฉันยาวกว่าชาวบ้านเขาเลยค่ะ
เลิศค่ะ
โชคดีมากที่เธอได้บทนี้นะ
ถูกต้องค่ะเอ้าเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งตอนนี้กำลังเตรียมกองยาวชมพูพานเดี๋ยวขอคุยด้วยนิดหนึ่งลูกแม่
อ่ะ
จะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
ใด
เดี๋ยวเขาจะเตรียมของอยู่เขาเตรียมของอยู่
เอาจริงเหรอโอเคอยากคุยด้วย เห็นหล่อดีเลยอยากคุยด้วย
แหมเห็นของหล่อหน่อยไม่ได้เลย
คุยได้ไหมจ๊ะคุยได้ไหมจ๊ะอ้าวคุยได้มานี่เลย
คุยได้ใช่ไหมฮะคุยได้ใช่ไหมเอามามามาเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มานี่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 เลยค่ะมานี่ค่ะ
อ่ะ
เงียบไว้เงียบไว้ค่ะ
เงียบไปเงียบไปเงียบไป
เงียบ
อ่า
เงียบไป
ไว้ค่ะ
แซงที่กูเลย
หน้าที่เราคือสัมภาษณ์
โอเค
ค่ะ
อ่ะมา
ตอนนี้น้องรู้สึกกลัวรู้สึกขนลุกไหมคะ เออเออ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอุ้ยมือน้องสั่นมากเลยค่ะ
อุ้ยจริงเลยจริงเลยจริงรู้สั่งว่าอยากเอ๊ะ
น้องขามือน้องสั่น มือน้องสั่น
ผู้ใหญ่ดูอยู่ทำดีๆเราเป็นดาราทำดีๆเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์
เออ เออ
วันนี้เป็นไงบ้างคะเตรียมอะไรมาโชว์พวกพี่รุธบ้างพี่ออฟพี่เบียร์ด้วย
วันนี้เป็นโชว์กลองยาวครับ เป็นวัฒนธรรมพื้นถิ่น
อ่า
เป็น
จะเดินถอยหลังทำไมมาข้างหน้า
ซอฟต์พาวเวอร์
ไม่ต้องกลัวฉีดยาแล้วทุกตัวลูก
พูดแล้วถอยหลังอยู่นั่นตรงนี้ไม่มีใครเป็นโควิดค่ะ
โชว์ซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดมหาสารคาม
อ่าซอฟต์พาวเวอร์
อ่าซัพพอร์เวอร์เลย
นอกจากมหาสารคามมีกองยาวเด่นมีอะไรเด่นอีกคะ
จะ
มีนักศึกษา
เฮ้ย
เฮ้ยน่ะ
เฮ้ยยังไงอะ
เฮ้ยมาสัก
เฮ้ยยังไงยังไงยังไง
อย่าอย่าพูดไป
ยังไงอะ
ยังไง
อย่าพูดไปอย่าพูดไปที่เคยไปมาแล้วนะ
ดีไหม
แล้วศึกษาราชภัฏพาไปแต่โฟกพระนคร
เฮ้ย
เฮ้ย
งงมาก
แรงมาก
เออ
พี่อ๊อฟเคยถึงมหาสารคามไหมคะ
เป็นไง ไปมหาสารคามก็ต้องถึงสารคามสิ
โอเค
เออ
เออเป็นไง
เลิศ
สำหรับกองยาวชมภูพานชมภูพานนี่มันมีความเป็นมายังไง
ยังไงเล่าหน่อย
ชมพูพานมันเป็นดอกประจำคณะนิติศาสตร์
อ๋อ
อ๋อ
ดอกไม
เอ้ยเอ้้ยเอ้ยคณะอะไรนะคณะอะไรนะ
คณะนิติศาสตร์
เฮ้ยอย่าเล่นกฎหมายเว้ยเฮ้ย
เดี๋ยว ระวังระวังพูดจาอะไรไปเดี๋ยว
ไม่ได้
พี ดี พี เอ เข้านะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอายุเท่าไหร่แล้ว อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุเท่าไหร่คะ
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่เนี่ย
นึกนานจังเลยกูงงเอาเท่าไหร่ลูก
อายุหนูอายุเท่าไหร่ลูก
ปีครับ
ฮะ
สิบแปดปีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สิบแปดปี โอเคไม่เล่นละ
ไม่ได้พาผู้เยาว์
อันนี้อันตรายแล้วสิบแปดปีเสี่ยงมากเลย
เออ โอเค
ถูกใจมากเลยนะคะวันนี้บอกเลยเพราะตอนซุ่มซ้อมพี่พี่เบียร์หนูแอบ
จับ อ่ะ
อ่ะไปลูกไป
เห็น วันนี้มีต่อตรงต่อตัวยิ่งใหญ่อลังการตอนซ้อมบอกเลยว่าสนุกมาก
ต่อ จริงเหรอ
ซึ่งคิดเลยว่าตอนนี้วันจริงสนุกอย่างแน่นอน
ใช่แล้ว
ซึ่ง intro เมื่อตอนช่วงห้าโมงเย็นที่คือ
ใช่ที่โทรอยู่ตรง
โอ้โห
โอ้
นี้
แต่ด้านข้าง
ดิฉันบอกเลยว่าขนลุกตั้งแต่นิ้วก้อยปี๊ดขึ้นมาค่ะ
แต่พี่ออฟขนลุกตั้งแต่น้องเปลี่ยน slow
เฮ้ย
พูดไป
เสี่ยวมาก
พี่ออฟสังเกตว่ามึงมึง slow เปลี่ยน
มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปลี่ยน
มาแล้ว
พูดไปพูดไปเธอนั่นแหละ
เออ
นะเธอนั่นแหละสุดยอดมากเลย
ดีค่ะ
อ้าวนะคะดิฉันบอกเลยกับคุณขาตอนนี้สัญญากันนิดหนึ่งว่าพวกคุณจะต้องออกมาเซิร์ฟกันด้านหน้า
เออ ทำไม ความ
เออ
ออกมาร่อยร่ายร่ายรำเพราะบอกเลยนะคะว่าเราไม่ค่อยได้เห็นศิลปวัฒนธรรมอีสานบนแผ่นดินของกรุงศรีอยุธยา
อ่ะ อืม
ถูกต้อง
ใช่
วันนี้อยากให้เจ้าที่ตะลึงกับความเป็นอีสาน
และเจ้าทางด้วย
ใช่
ถูกต้องไม่อยากเล่นมากค่ะขอทานกัน ไม่กล้าเล่นเพราะเคยโดน
<laughs> ต้องมาม่วนจอยกันนะ
ถูกต้องกับคุณขา
อ่ะ
เออ
วันนี้เจอใครใส่ชุดไทยดูดีๆก่อน
ว่า
กูหรือผี
<laughs>
ไม่มีหรอกแหม
เออ
แต่จะหลับจะหลับจะนอนยังไงก็กรุณายกมือไว้ให้ดีแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ไหว้ให้ดีก่อน
อ่า
เออ
เพราะบอกแล้วไปมาลาไหว้
ราว่าด้วย
ถูกต้องก็เรื่องมัน
เอาละค่ะตอนนี้พร้อมหรือยังจ๊ะ
อีกนิดนึงใช่ไหมจ๊ะ
อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอ่ะของดีต้องใช้เวลาคุณ
อีกแป๊บหนึ่งโอเค ถูกต้อง
ของดีมันต้องมีเวลาปรุงแต่ง
อ่ะนี่เรื่องเรื่องมาเที่ยวอยุธยาแล้วของที่อยุธยาทุกคนจะต้องไปเที่ยวไปชิมไปช็อปไปกิน
ยังไง อ่า คืออะไรคะ
ของกินแน่นอนโรตีสายไหมกินกันแล้วหรือยัง
ว้ายแรงมาก
บอกได้คำเดียวกินที่นี่กลับไปเป็นเบาหวานที่บ้าน
โรตีสายไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แล้ว
เออ
เอ๊ะ
เฮ้ย
เออไปแล้วไป
เอ๊ะ
เฮ้ย
แล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ๊ะบุษบะฮับปะปะตัวใหญ่
เฮ้ย เห็นไหมล่ะ
สะอะสุปะ
แบะ
แหมใจเย็นดิใจเย็นดิ
แปล
เลิก
บทไปเรื่อยๆ
เออ
คนไปเรื่อยๆก๋วยเตี๋ยวเรือ
ถนัดมากอีการพูดไม่มีบทเนี่ย เฮ้ย
เอ้ย
ยังไง
ต้องบอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวเรือต้องเป็นเด็กราชภัฏอยุธยาพาไปเท่านั้นด้วย
ถูกต้อง
เลิกได้ถูกถูก
ถูกไหมถูกไหม เลิศและต้องเป็นรถบริเวณกองพัดด้วยหรือเปล่า
ถูกต้อง
ไป เออ
ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์
เฮ้ยอย่าลืม
เฮ้ย
อย่าลืมนะ
ทำไม
และพเนียดของช้าง
อ้าวแล้วมาอยู่นี่ยังไม่กลับคลองช้างอ่ะ
เฮ้ยเป็น
แหมเอาซะหน่อยนะ
อ๋อเนี่ย
แวะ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 ฉะนั้นนะคะคุณขาของดีอยุธยาบอกเลยว่ายังมีมากมายอีกหลายอย่างฉะนั้นวันนี้คุณกำลังอยู่ในแผ่นดินประวัติศาสตร์
ทำไม ถูกต้อง
ถูกต้อง
เมื่อวานนี้ฉันได้คุยกับท่านอาจารย์ดรสุรินทร์ท่านบอกเลยว่าเวทีงานของเราเนี่ยจัดมาเพื่อความแตกต่างและหลากหลายวัน
อย่างไรแล้ว เออ
ค่ะ
นี้ร่องรอยของศิลปะเต็มไปด้วยอารยธรรมและความรุ่มรวยทางศิลปะที่พวกเราชาวสยามมี
อ่า
ถูกต้องค่ะ
ทั้งทั่วประเทศไทย
สุดยอดมาก
เลิศมากเลยนะคะอวยนิดนึงค่ะที่ทุกท่านเห็นฉากสวยๆนี่ไม่ใช่ใครก็จะเอามาใช้ได้นะคะ
ถูกต้อง
นี่ต้องบอกว่าความดีความเจ้าต้องกราบขอบพระคุณไปยังท่านผู้อำนวยการสถาบันวิทยาศึกษาของเราด้วยนะคะท่านบอกเลยว่า
ค่ะ
connection แข็งแรงมากในการจัดงานที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้กับเราเอาปรบมือหน่อยแล้ว
วู้
แล้วปรบมากรวยมากปรบมากรวยมากปรบน้อยรวยน้อย
ลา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 
ถ้าไม่ปรบเดี๋ยวปรบกองยาวแทนแล้วนะ ยังไง ออกมานี่เดี๋ยวตีเลยใจเย็นเหรอร้อนมากแล้วพร้อมยังคะตอนนี้พิธีกรกำลังรำหน้าหยือ
น้องบอกว่าใจเย็นๆ
โอเค
บอก
โอเค
พร้อมแล้วค่ะพร้อม
ด้านข้างบอกว่า
พร้อม
แล้ว
โอเค
แล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอเคใช่เลย
ฮัลโหล
เออ
ถ้าพร้อมแล้วนะเรามาชมชุดการแสดงฟ้อนกลองยาวมหาสารคามจากมหาวิทยาลัย
อ่ะ เพชร เลิศ
ราช
ราชภัฏมหาสาร
มหาสารคา
มหาสารคา
มปบมากรวยมากปบมากรวยมากปบมากรวยมากปบน้อยรวยน้อย
ม
ลัดลัดลัดกรรมการยกคะแนนสิบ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 และสิบค่ะ
เลิศค่ะ
ดึงเก้าอี้ให้หน่อยเดี๋ยวร่วง กลัวมาก สัญญาว่ายังไงถ้าอยากโดนเซิงมาเซิงข้างหน้า เอาขอเสียงคนภาคอีสานหน่อยแล้ว เฮ้ยคนล็อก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 
เสียง เสียงดังมากใช้ได้เลย
และ ยังไง ขอดูหวานหวานหน่อยหวานหวาน
ไป ไปสุดยอดมากเลย
ด้านข้างเวทีเริ่มตั้งวงแล้วด้านข้างเวทีเริ่มตั้งวงแล้ว
ดูเริ่ม
ขอเสียงปีกเวทีด้านขวาหน่อยแล้ว แล้วเอาปีกเวทีด้านซ้าย แล้ว เอาขอเสียงอีสานด้านหลังหน่อยแล้ว คิดมากรวยมาก คิดน้อยรวยน้อย สวัสดี ค่ะ ช่างฟ้อนมาด้านหน้าได้เลยนะคะไม่ต้องอยู่ด้านข้างช่างฟ้อนมาด้านหน้าเลยแหกออกมาแหกออกมา แมาด้านหน้าเลย
เฮ้ย
เล่ ช่างฟ้อนมาด้านหน้าหน่อยช่างฟ้อน
มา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 
มาด้านหน้าหน่อยช่างฟ้อนมาด้านหน้าหน่อยอย่าอายกันไฟมืดละ อาปะจือปะจืออาปะจือปะจือ
แม่นบล่ะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย ยังไงอะ ช่างฟ้อนมาด้านหน้าหน่อยช่างฟ้อนซ้ายขวามา เอาช่างฟ้อนมาหน่อยช่างฟ้อนอย่าอายกัน มาหน่อยมาหน่อย ยังไง อนุญาตให้ว่ายน้ำได้ค่ะไฟไม่ดูดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ขึ้นสะพานได้นะคะขึ้นสะพานได้ค่ะ
โดดได้ด้วยค่ะ
โดดได้ด้วย
โดดลงมาได้เลยค่ะ
เฮ้ย มาแล้ว
เฮ้ย ชะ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 
เฮ้ย ออกมาออกมาแล้วแล้ว เฮ้ย กูนั่งไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
ออกมาเลย ขอดูลายหวานหวานช่างฟ้อนปีกซ้ายปีกขวาออกมาเลยค่ะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ตุ้มปะตุ้มปะตุ้มตุ้มปะตุ้มปะตุ้ม อันนี้ราชภัฏอะไรคะมหาลัยไหนกันเนี่ยเล่ เล่ เล่ ลังไว้ด้วยเดี๋ยวตกเวที เล่ เล่ ฟ้อนมากรวยมากฟ้อนน้อยรวยน้อย ตุ้ม เล่ หน้าเวทียังมีที่อยู่ มาเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลย เลิก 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 ฟ้อนมากรวยมาก ฟ้อนน้อยรวยน้อย
เลิศ
เลิกไม่ทราบด้านหน้ามหาวิทยาลัยอะไรคะ อันนี้อะไรนะคะเซนหลุยเซนหลุย
ขอเสียงเซนหลุยหน่อยแล
เซนหลุย้
ว
เซนหลุยไม่บอกมอเกิดก็มานะมอเกิด
เลิก เลิ กมอเกิด
มอเกิดนะ
เลิ
เลิศ
ก
เอ้ย
วิ่งช่างฟอนเยอะมาก
เลิ
ขอเสียงเด็กอีสานหน่อยแล้ว
ศ จากไหนครับจากไหน
อุบลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
เลิศ มากันแบบสนุกสนานมาก
ทวน อย่าเพิ่งกลับนะต่อไปเป็นภาคใต้อยู่กันก่อน
บอกได้คำเดียวว่าอีกสองการแสดงสุดๆไปเลย
เลย อ้าวด้านหน้านี่น่าจะพัสกลนครเหรอเนี่ยขอเสียงหน่อยแล้ว เลย กูลงมาสัมภาษณ์แล้วเนี่ย
เลิศค่ะ
อันนี้มออะไรจ๊ะ ราชพัสกรนี่มออะไรจ๊ะ
เฮ้
อาแบกอาแบกเฮ้
เฮ้ สวยมาก เฮ้
ยังไง
เลิศ
ไป
เลิศ
เฮ้ย
เลิศ
เฮ้ยอ่ะ
เฮ้ย
อย่าเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ อย่าเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
มาแล้วมาแล้วซ้ายก็ของดี
อย่าเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
ราชภัฏนครศรีธรรมราชก็มานะฮะ
พิธีกรลงมาแล้วค่ะ
ใช่
เฮ้
เอ๊ะ
ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
เลิศ สุดยอดมากเลยอ่ะ
เลิก ขอเสียงเด็กอีสานหน่อยจ้า เลิก ขอเสียงเด็กมมสหน่อยจ้ เลิศ เลิศอันนั้นมออะไรอันนั้นมออะไร เออมออะไรนะมออะไร
มาแล้วพี่รุธข้างบนข้างบนค่ะพี่รุธขาพี่รุธดูข้างบนเวทีด้วยค่ะ
มอกรุงเทพเอามอกรุงเทพ เลิศ
เป็นไง สุดยอดเป็นไง
เลิ ศเลิศเลิศเลิศ เฮ้ กูกลัวตกน้ำมากเลยเนี่ย เฮ้ เฮ้ย มออะไรมออะไร ฮะ อะไรวะ ว่ายน้ำ ราชภัฏอยุธยาหรือเปล่าเอาราชภัฏอยุธยาเจ้าภาพ เล่ มอไหนอยากให้ผู้ติดต่อประชาสัมพันธ์ได้ค่ะ เล่ อันนี้มาอะไรจ้าฟ้อนหวานมากเลย อ้าวมาอะไรอุบลอยู่ไหนอุบล เล่ ถูกใจไหมถูกใจไหมอ้าวชาวอีสานถูกใจไหมจ้าถูกใจไหมจ้า เล่ ไม่น่าเล่นใหญ่เลยเลยพรุ่งนี้อีก เลิก
เออ
ดนตรีเชื่อมความสัมพันธ์ค่ะ
และอยากถึงว่านี่สนุกอย่างนี้นี่เองและอยากมีแฟนเป็นคนอีสาน
รุนแรงมาก
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจะทำการแสดงสองวันนะคะ
เลิก
ยาวๆไปเลยค่ะ
เลิศ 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 เล็กจังหวะแล้วเฮ้ย เฮ้ย ยังไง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  ไป ไป
ผมผม
ไป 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 เลย ซอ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 ควงเอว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 ได้ไอเด้อได้ไอเด้อ เฮ้ เฮ้ เล่ เล่ อะไรโอ้ยมีติ๊บด้วยแล้ว แนะนำให้ติ๊บด้วยค่ะราชภัฏอะไร ครับมอะไร มหาวิทยาลัยนเรศวร
ว่า ให้ให้ทุกคนสิ
ให้มาสี่สิบ
เออเป็นกองกลางเป็นกอง
กูหายังไง
พิธีกรมีสามคนนะ
กลางเป็นกองกลาง
พิธีกรมีสามคนเนาะ
เป็นกองกลางให้รางวัลพิธีกรให้รางวัล
ตอบตัวตอบตัวตอบตัว
เฮ้ยเฮ้ยตัว
ตอบ เฮ้เฮ้เฮ้ เอวเอวเอว
เอล
เอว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  คนด้านหน้าอย่าก้มหน้าไปนะคะ เซตต่อตัวคนด้านหน้าอย่าก้มหน้าหาเพื่อนนะคะ
อย่างเงยนะ
เฮ้ย มองลงฝั่งรับมองลงฝั่งรับ
มาแล้ว
เฮ้ย
แต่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 
เฮ้ย เฮ้ยยังไงยังไงยังไง ยังไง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  เล่ กูเนี่ยยังไง ยังไงไม่รู้เลย เล่ เฮ้ หมอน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  เฮ้ เติมน้ำหน่อยได้ไหมจ๊ะ เอาน้ำให้พิธีกรหน่อยจ้ะ เฮ้ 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 ยังไง ยังไง อยุธยาเจ้าภาพอยู่ไหนเจ้าภาพ เล่ อีอาร์มรับหวานมาก มาว่าหลามหลุดแล้วเพชร เล่ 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 ต่อตัวอีกแล้วต่อตัวอีกแล้ว
เฮ้เฮ้
พยายามมา
ยังไงยังไง
เฮ้
ระวังตก
เล่ เล่ ขอเสียงเด็กอีสานหน่อยแล้ว ฟ้อนมากรวยมาก ฟ้อนน้อยรวยน้อย โนราลำได้นะลูกโนราลำได้ ปิดได้เลยลูก เฮ้ย
เฮ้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  ขอเสียงเด็กมหาลัยหน่อยได้ไหม โอ้โห มากันเยอะเลย เออเฮ้เฮ้
เฮ้ยสาย
เฮ้ย
รอคอยอ้าย
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พี่รุธเอา
เฮ้ย เฮ้ย
ขออนุญาตพี่รุธเต้นหน่อย
เฮ้ย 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 เก็บผมให้หน่อย เติม แล้ว
ขยับขยับขยับ ไปพี่รุธพี่รุธพี่รุธดู
แล้ววิ่งต่อตัวแล้วมา
ดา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 
ดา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 
ดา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 ยังไง
ดาดาดา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นกองแล้ว
เลิศ เลิศไปแล้ว
เลิศ
เลิศ ไปคะนี่ก็ต่อตัวมหาลัยอะไรคะ ราชภัฏเชียงรายต่อตัวแล้ว อุ้ยมีควงด้วยมีควงด้วย
พวงอะไรเอ่ย
ปืน เฮ้ เฮ้
มวนบอมวนบอ
มวนบอมวนบอ
เยี่ยมจริงจริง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 
เยี่ยม ถูกใจไหมถูกใจไหม ถูกใจขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว เพราะแดงจากไหนแป้งจากไหน
และขอจะประมาณกับมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคา
แล้
ม
วเอาลงก่อนลงก่อนอย่าเพิ่งไป
เฮ้ย เฮ้ย
แป้งใครเนี่ย
ใครเล่นแป้งฮะ
เฮ้ เอาลาก่อนแล้
มาใหม่มาใหม่
ว
เฮ้
ลาหน่อยลาหน่อย
เฮ้เลิศ
ลา ลา เอาลาหน่อยลาหน่อย ลา ลา ลา
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
ยังไงดี สุดยอดมาก
อ้าวต้องบอกอย่างนี้ก่อนค่ะ
เยี่ยม
หมดรอบที่หนึ่งค่ะ
เลิศ เลิศค่ะ
เราตลกอุปกรณ์ค่ะ
แล้วเราล่ะ มีนกหวีด
กลับสู่สถานการณ์สงบค่ะ
โอเค
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
เหมือนกูรำเอง
ไม่ไม่ ไม่เนี่ยเป็นพิธีกรนั้นเนี่ยเต้นอยู่ข้างเวทีนี่แหละ
เออ
ถูก
เราเหมือนไปรำร่วมกับน้อง
นั่นน่ะสิ
ม่วนใจมากกับฟ้อนกองยาวจากมหาสารคาม
ถูกใจมาก
ถูกต้อง
เลิศสุดๆคุณขา
โอ้โหหาดูยากนะ
ใช่แล้วมีการต่อตัวแบบนี้ที่ฉันบอกเลยไม่เคยพบเจอ
แล้วเมื่อกี้เห็นกองยาวแต่ว่ามีอะไรที่ยาวกว่ากองยาวด้วย
เฮ้ยอะไรยาว
นี่อะไรอ่ะ
ดิฉันเห็น
กว่า อะไรคะ
ขาค่ะ
โอเค
อ๋อโอเค
ขาน้องเขา
ให้สบายใจหน่อยว่าขายาว
มีการต่อตัวต่อตัวอืม
คุณชั้นที่สาม ชั้นที่สามขายาวมาก
นี่คุณขามียาว
น่าจะประมาณเจ็ดนิ้ว
มียาวกว่าขาอีกนี่
อะไรเอ่ย
มาแล้วไม่ไผ่
มาแล้วเหรอคะ
มาแล้วค่ะ
เขามาแล้ว
เอาสิของคุณน่ะ